ชี้เจ้ารอดูคืนนี้หนูจูนมารายงานตัวแล้วค่ะ วันนี้หนูจูนขอพามาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นบนรันเวย์ Bangkok International Fashion Week 2025 เปิดเวทีด้วยแฟชั่นฝั่ง young designer ที่มีนักแสดงช่อง 7 HD ไปร่วมเดินแบบสับๆ ไม่ว่าจะเป็นยูโรยศวรรษและการณัฐชา และยังมีสองสาวจาก TSM Management ดิวสุภกฤษหยิบส้นสูงมา comeback สู่วงการแฟชั่นอีกครั้ง ส่วนคนนี้เจ้าแม่รันเวย์เอล่า นีรชา Thai Supermodel 2024 ก็เดินสับไม่หลับไม่อ่อม เอลล่าบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะช่วงนี้ถือว่าเป็นเทศกาลของแฟชั่นวีคก็เลยต้องเตรียมความพร้อมทั้งดูแลร่างกายและรูปร่างให้เป๊ะอยู่เสมอค่ะ
คือบอกเลยว่าการเดินแบบของหนูไม่เคยหมดไฟเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ตั้งแต่จบประกวดมาก็คือแบบยังมีไฟมาตลอด มันน่าสนุกดี เพราะว่าแต่ละแบรนด์ก็จะมีความท้าทายของแต่ละคนของแต่ละแบรนด์ด้วย ค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับตัวเองอยู่ค่ะ เพราะว่าแบบก็คือแบบเราจะกินอะไรที่มันแบบของหวานของทอดอะไรแบบเรากินเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วของ BIFW ก็จะมีเหลือ Final วันที่ 19 ค่ะรอติดตามค่ะว่าจะได้แบบดูความแบบว่า แต่ละลุคของเอล่าแต่ละแบบ
ซ้ำนะ
ไม่ซ้ำเลยสนุกดีค่ะแบบว่าลองทายฉันสิอะไรอย่างเงี้ยว่าฉันคือใคร
ขนาดเนี้ยจะไม่ให้หนูจูนเรียกว่าเป็นเจ้าแม่รันเวย์ได้ยังไงเลยคะเนี่ยรอเป็นกำลังใจให้เอล่าบนรันเวย์กันด้วยนะคะนี่มาอยู่กับหนุ่มอั๋นอัครพรรฒอีกหนึ่งคนที่แฟนๆบอกหนูจูนมาเยอะว่าคิดถึงผลงานของอั๋นบนหน้าจอช่อง 7 HD งานนี้เจ้าตัวกลับมาแล้วนะจ๊ะ พร้อมกับซีรีส์ Dangerous Queen คนโปรดของควีนของผู้จัดคนเก่งเหนือดิสรยา เรื่องนี้อั๋นบอกว่าเป็นอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยได้ลองทำมาก่อน และก็ตื่นเต้นเช่นกันที่ได้กลับมามีผลงานให้แฟนๆ ทางช่อง 7 HD ได้ชมกันอีกค่ะ
ทุกครั้งที่เราได้กลับมาเหมือนเราได้กลับมาบ้านที่ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ มันได้เหมือนกับให้แฟนๆที่เขาถามว่าเรามีละครช่อง7อยู่ไหมเนี่ยเราได้สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยผมยังมีละครของช่อง7อยู่นะครับอะไรอย่างเงี้ยเป็นซีรีส์ GL ใช่ไหมเขาเรียก GL ใช่ไหม GL Girl Love นะครับก็ตื่นเต้น เพราะว่าเป็นอีกที่ไม่เคยได้เล่นเลย แล้วก็ได้กลับมาแล้วได้มาเล่นกับช่อง7ที่เป็นซีรีส์แนว Girl Love ด้วยก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
และไหนๆก็เจออั๋นทั้งที่ไม่ถามถึงไม่ได้ก็คือการเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ หลายคลิปเป็นไวรัล โดยเฉพาะคลิปหนุ่มๆนุ่งผ้าขนหนู ได้ฟังฝั่งพี่อ๊อฟชนะพลเล่าไปแล้วว่าโดนบังคับทำแต่งานนี้อั๋นขอแก้ข่าวไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณรู้ไหมว่าพี่ออฟชนะพลคือวันนั้นน่ะมันไปเตะบอลกันก็รวมทีมกันมีพี่น้ำและวีพัฒน์มีพี่ออฟแล้วก็ตามที่เห็นพี่ออฟเนี่ยเขาแต่งตัวมาเต็มแล้วใส่ชุดบอลถุงเท้ารองเท้าแล้วเฮ้ยปะพร้อมเต้นพี่ออฟถอดทำไมอ่ะจะถ่ายคลิปเขาเป็นคนแรกที่ถอดนะคิดดูแล้วกันว่าคุณออฟชนะพลทำได้และทุกคนจะต้องไม่ทำเหรอทุกคนก็ทำคือแก๊งอ่ะเนี่ยจะเจอกันบ่อยเกือบทุกอาทิตย์เพราะเรามีเตะบอลอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเจอกันตลอดแล้วเราก็จะมีคลิปมาอัปเดตกันตลอดว่าเฮ้ยพอเจออันนะเฮ้ยว่าไงวะดาว TikTok วันนี้เราอะไรคอนเทนต์อะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ